อร่อยมากค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะ
ตอนนี้พี่บุ๋มอยู่ที่สวนพุทราค่ะวันนี้พี่บุ๋มจะมา
เรา มากินพุทรากัน อร่อยไหมน้องนัท
เที่ยวสวนพุทราค่ะ หรือหมากกระทัน <laughs> บ้านเราค่ะ
อร่อยไหมพี่ปิม
ตอนนี้พี่บุ๋มอยู่ที่
เที่ยวสวนพุทรานะคะเซ็กซี่มาก
บ้านนาเรืองอำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
มากินน้ำกันจ้ะ
ซึ่งห่างจากโรงแรมที่เราอยู่ก็ไกลพอสมควรนะคะ
กินสดๆจากต้น
ประมาณ
เยอะมากค่ะ
70 กว่าโลค่ะ แต่วันนี้พี่บุ๋มอยากพาทุกคนมาชมสวน
เบิ่งค่ะเพื่อนๆมีแต่ต้นดกๆ อัน ลืมเอาแจวมากินนำ กินสดๆจากต้นแบบนี้เลยนะคะ อร่อยมาก มาเก็บบักทันนำกันเด้อจ้า
เรายังไม่ได้แนะนำเจ้าของสวนเลย และที่ใส่ผิดด้าน
อร่อยค่ะ คือตอนนี้เหงื่อแตกโดยที่ไม่ต้องออกกำลังกายเลยนะคะ ร้อน แสบ ทั้งหอนทั้งแสบ แต่ละนาง
เดี๋ยวได้ แต่ว่าพันธุ์นี้มันไม่ได้พันธุ์อะไรแต่ว่าลูกโตดีเนาะ
ร้อน
เอาไปไหนไปน้องนี้ เอามุมนั้นมุมนั้น
แซ่บบ่นั่น
เอ๊ะ
ไอ้ผู้นี้นั่งกินบ่คะอู้คือได้หลายแท้น้อ
แซ่บ แซ่บแห้งหวาน
ค่ะเบิ่งบักทัน
หวาน
สดๆจากต้นเลยนะคะ คือแบบบอกเลยว่าสุดยอดมาก น้องนัทเก็บได้กี่คุแล้ว เก็บกิน
ตกเกินหรือว่าจังได๋เพิ่นไปแม่
นี่คุณแม่ก็เก็
บ่ตกเกินเพิ่น
บไปขายนะคะ รอบนี้เก็บขายจักโลค่ะแม่
รอบนี้บ่
เช้านี่ออกมา200โลแล้วเด้
ว้าว
โอ้ย 100 กิโลนี่สิเก็บให้เพิ่นได้บ่นี่
ค่ะ <laughs> แปลว่าออเดอร์หลายเนาะค่ะ
ยังว่าอันโทรศัพท์ผู้ใดโทรมาแม่ก็บ่ค่อย
อืม
ถ้าเอามาแม่ก็ มันหนัก
ค่ะ
แม่ก็เลยเอาไว้ในเขียงน่ะแม่
จ้ะ เก็บจักคนนี่แม่
สองคน
โอ้ สองคนเก็บได้เป็น200โลละ <laughs> เก่งแฮง
ยกขึ้นก็คือเก็บเลย
อ๋อเก็บไปเรื่อยๆแม่นบ่จ๊ะ
บ่ได้สนใจกับอีหยัง
โอ้
ก็คือเก็บอย่างเดียวเก็บจนสิดี
ค่ะ
เพิ่นก็มาเอาพ่อเพิ่นก็มาเอา
ค่ะ
เพิ่นก็ ถ้าอยู่ดีนี่มีลูกสาวอันรับโทรศัพท์ให้อยู่เถียงน่ะนะผู้ปีแม่แฮงโอ้ยเก็บแล้วทั้งโทร
หาหน่อยอันสุกๆมันจังแซ่บ
คุณอันผู้นี้ยำกรอบๆ <laughs> อย่างเดียวเลยค่ะเนี่ย
บ่เป็นหยัง
สังเกต
มีเบอร์ติดต่ออยู่บ่คะแม่
สังเกตเบิ่ง
เบอร์ก็คือเบอร์ลงอันนั้นสิ
ลงตามเพจนั่น
แม่
แม่คุณแม่จำได้อยู่บ่ตอนนี้
085
085
861
861
9086
9086เนาะจ้ะจ้ะ
แม่น
คุณแม่ปานีเนาะโทรมาก็บอกว่าอันสอบถามสื่อได้เลยเนาะค่ะแม่
แม่น
อ๋อ โลขายจังไดค่ะเดี๋ยวนี้แม่
อันขายส่งเพิ่นนั่น250
ต่อโล
ต่อกระสอบ
โอ้ต่อ
10 กิโล
โอ้ โอ้เฮาไปขายต่อได้แบบ
สบายสบายเลย อีก
จังไดนี่จังไดนี่
อีก100โล
<laughs>
จังหน่อยไม่ได้กิน
คือเยอะมากๆนะคะ บ้านนาเรืองตำบลนาเรืองอำเภอนาเยียนะคะ มันจักไรนี่แม่ อุ้ย3 ไร่ เก็บขายแบบเดะอันนี้เลย อุ้ยพี่จิมน่ากินมากเลย
สวยเนาะ
แม่
เด็ดได้ไหมเนี่ย
เด็ดได้ <laughs>
ออกมาสอน
กินโซ่ ให้เพื่อนอยากกินน้ำ
กินไม่ได้เพราะว่าจัดฟันอยู่
เออ <laughs> ค่อยๆกัดแม่นบ่
กัดก็บ่ได้ต้องซับเอา
ซับเอาแม่นบ่
เนี่ยถือมีดเข้ามาน่ะ ต้องถือมีดเข้ามานะ
เออ
ต้องแบบนี้มันจะกินได้
แซ่บเลยเด้อน้องพี่
ห่อนแล้วจ้ะตอนนี้ จิ้มเนี่ย ได้ร้านแล้วบ่
ขายเวลาเราไม่จะกิน
เดี๋ยวเอาตัวเนี้ยสุกๆมันแบบนี้
ผุนไปลากินอยู่ผุนแอบกินอยู่ผู้เดียว
ท้องอืด ตอนนี้ก็คือ อันอิ่มก่อนค่ะจังเก็บ บรรยากาศแบบดีแฮง ผู้ใดอยากจะแบบว่ามากินอยู่กับต้นล่ะกะเก็บเอาอยู่กับต้นเลยก็มาได้เด้อค่ะ สวนของคุณแม่ปานีพ่อวินัยนะคะ เดี๋ยวยังไงวิจะทิ้งเบอร์โทรไว้ที่ท้ายคลิปนะคะ หรือไม่ก็จะแจ้งเบอร์ไว้ที่ในคลิปนี้ ยังไงเพื่อนๆก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ ว่าอยากจะเข้ามาเก็บ แล้วก็ ซื้อไปแบบอันนี้เลยเนาะ แบบอยากได้แบบเก็บบรรยากาศไปด้วย ตอนนี้ร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไง คอยติดตามชมเนาะ เดี๋ยววิจะลงคลิปไว้ให้ดูว่าบรรยากาศที่นี่ยังไง แล้วก็ ในส่วนของ ต้นพุทราเนี่ย มี เยอะไหมนะคะ แล้วก็ลูกน่ากินยังไง เดี๋ยวยังไงวิจะลงไว้ที่คลิปนะคะ สำหรับตอนนี้วิขอไปเซลฟี่แล้วก็ไปเก็บ ลูกพุทรา ก่อนนะคะ อร่อยมากค่ะ เก็บได้หลายแล้วจ้ะ เต็มตะกร้า กำลังจะกลับกัน พี่จิมเป็นจั่งใด เมื่อยบ่ เมื่อย อิ่มแล้วก็ฮ้อน แต่ก็ม่วน น้องนัท เป็นจั่งใด
ตอนนี้ท้องอืดอะ
ทักทายกล้องเบิ่ง หันหน้ามา
ตอนนี้ท้องอืดแล้วค่ะ
เด็กดอยเรา จัดชุดแบบเด็กดอยนะคะ อุ้ย อุ้ย เก็บได้เยอะจังเลย เก่งมาก
ฝีมือเราเอง
ใช่ไหม ดูสิ
ฝีมือหนูเองทุกคน
ได้หลายกระคุเลย
แม่นบ่วะ
มื้อนี้เพิ่นเก็บได้บ่ได้ยอดได้นี่ เพราะว่า <laughs> มากวนเพิ่น